สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพวกเรา Playitcool อีกแล้ว วันนี้ก็เล่นเกม Roblox เช่นเคยค่ะ กับโหมด กบ เกมกบนั่นแหละ ก็เกมนี้จะให้เราสุ่มนะคะ เราจะโดนสุ่มว่าเราจะได้เป็นผู้ล่าหรือว่าเป็นคนซ่อนนั่นเอง ซึ่งคนที่ได้เป็นผู้ล่านะคะ ก็คือกบนั่นแหละ ก็เขาก็จะสุ่มชื่อนะคะ อุ้ยตด <laughs> ตอนนี้ก็เลือก map นะคะว่าเราจะเอา map ไหนกันดี ให้ให้คนที่จะเล่นเนี่ยโหวตกันเนาะ โหวตโหวตโหวตของเราก็ map ไหนก็ได้เอ้ยแต่ map ทางซ้ายนี่น่ากลัวจังเลยอะ Dreams Dreams Machine Shop นะคะ ตอนนี้คนคนโหวต map Machine Shop เยอะ อ่า นี่ก็คือรายชื่อคนที่ได้เป็นกบนะคะ คนเดียว เราก็จะมีหน้าที่ไปซ่อน เพื่อไม่ให้กบฆ่าเราได้นะคะ เออเอยไปไม่ได้ไปไม่ได้ อุ้ยแมปกว้างอยู่นะเนี่ย เอ๊ะ ได้ยินเสียงอยู่ใกล้ๆ อยู่ไหน อ๋อ อยู่ตรงนั้น เราสามารถช่วยเพื่อนได้ไหมอ่ะ อยากรู้เหมือนกัน เออ นี่อ่ะ เหมือนจะช่วยได้นะคะ หรือเปล่า หรือว่าเลือดมันเพิ่มขึ้นเอง อันนี้ก็ไม่แน่ใจ เหมือนกัน ไปไหนแล้ว อยู่ไหนละ นี่เขาให้ซ่อนนะ <laughs> เขาให้ซ่อนนะ ทำไมกลายเป็นว่า เหมือนเดินจุกแทนอ่ะ <laughs> เขาให้ซ่อนไม่ใช่เหรอ ไปไหนแล้วกบ กบหายค่ะ กบหาย จะเสียงอยู่ใกล้ๆนะ กบไล่เราอ้า <laughs> ช่วยด้วย โอ้มีคนพร้อมมาช่วยเสมอ <laughs> ไม่ เราต้องช่วยพวกเขา เขาช่วยเรา เราต้องช่วยพวกเขา ไม่ เราต้องช่วยพวกเขา มันช่วยยังไงอะ มันช่วยยังไง <laughs> กบค้างเหรอ เอ้า อันนั้นคืออะไร อันนั้นคืออะไร มีคนกำลังจะตาย เราต้องไปช่วยเขา เขาอุตส่าห์มาเออว้า <laughs> <laughs> กบกลับมาแล้วอ่ะกบมันกลับมาแล้ว อ้าว อยู่กันตรงเนี้ยแหละอ่ะ โอ้โอ้มีคนตดด้วยอ่ะ เอ้ยกบ เออกบ เขาจู๊กันนะคะเนี่ยอุ๊ยมีมีแบบตายด้วยอ่ะมันสามารถล้มได้กี่ครั้งเนี่ยเกมเนี้ย <laughs> นี่คือเกมซ่อนกบนะคะเขาให้เราไปซ่อนนะเนี่ย เอ้ยไปนู่นแล้วเพื่อน กบไปนู่นแล้วอ่ะเพื่อน อยู่นู่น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  ช่วยเพื่อนยังไงอ่ะคือแค่ไปอยู่ใกล้ๆเลือดเพื่อนก็เพิ่มแล้วอย่างเงี้ยเหรอ ว้าย กบหายค่ะกบหายไปไหนไม่รู้ อ๋อกบบัก กบบักติดกล่อง <laughs> เมื่อกี้กบบักติดกล่องใช่ไหม อ่ะอ่ะยืนให้ช่วยแล้ว นายเป็นมิตรแล้วใช่ป่ะ <laughs> นายเป็นมิตรแล้วใช่ไหมอ่ะ ไม่ไม่ <laughs> ไปนู่นแล้ว <laughs> นายไปไหน Frogge นายจะไป อ๋อ หมดเวลาแล้วค่ะ แล้วไม่รู้ว่ามันช่วยเพื่อนยังไงอ่ะทำไมเพื่อนถึงเลือดเพิ่มอ่ะ ก็ใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะ อ่าอีกสักตาหนึ่งดีกว่า ในนี้ตรงนี้เหมือนจะมีพวก อาวุธเหรอซื้อได้อาวุธของกบมั้งคิดว่านะ ส่วนนี้ก็เป็นคอสตูมกบนะคะเราก็เก็บเหรียญซื้อได้ ตอนนี้ตังเรามีไม่เท่าไหร่หรอก <laughs> เอาเอาอีกอีกสักตาอีกสักตา เราเราเห็นเอ้ย <laughs> เดี๋ยวนะทุกคน อันนี้คือเสียงเสียงตดที่คนเขาเล่นกันใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเล่นในแมปดีกว่าคิดว่า <laughs> ตอนนี้รอรอเวลามาแล้วมาแล้วเอาอันนี้เอาอันนี้อยากลองเล่นอันนี้ได้ไหม ได้ไหมได้ไหมโอ้คนเขาจะเล่นแมปสดใสกันเอาอันนี้เอาอันนี้อันนี้ไม่เอาอันนี้ <laughs> เออเขาจะเล่นอันนู้นกันอะ อันนู้นก็อันนู้นค่ะ อันนี้คืออะไรอะ The Playroom อ้าว ได้เป็นกบเฉย ได้เป็นกบค่ะ แพ้แน่ <laughs> คิดว่าแพ้แน่ๆคนเยอะขนาดนี้ได้เป็นกบเออ อ๋อ คนได้เป็นกบนี่คือจะรอเวลาเข้านานกว่าคนอื่นเพื่อให้คนอื่นเขาได้แอบก่อนนะคะ แต่เห็นแววแล้วเนี่ย ปีนี้เขาไม่น่าจะแอบกันหรอก เขาน่าจะวิ่งไล่ล่าเรามากกว่ากันนะคะ นี่เตี้ยอย่างงี้น่ารักไปเลยดูมุมมองสิ มุมมองน่ารักเกินไปแล้ว อ๋อเดิมทีกบนี่ไม่ต้องไม่ต้องวิ่งเร็วมันก็เร็วให้อยู่แล้วนะคะ คิดว่า คิดว่าใช่ ไปแอบไหนกันเนี่ย โอ้อยู่นี่ อยู่นี่ สวัสดี สวัสดี อย่าสวัสดี สวัสดี สวัสดี เล่นไงอะฮัลโหล เย่สวัสดี สวัสดี สวัสดี ออกไงอะ กบเล่นไม่เป็นค่ะ กบเล่นไม่เป็น อุ้ยอุ้ยทำไมมันช้าอย่างเงี้ย โดดขึ้นกันยังไงอะ พวกแกโดดขึ้นกันยังไง เจ้าพวกขี้ขลาด ลงมาเดี๋ยวนี้ ลงมา งง <laughs> งงกับตัวเอง <laughs> เออมุมมองมันน่ารักดีนะทุกคน โอ้คลิปนี้ดีเลยได้ ได้สุ่มเป็นทั้งกบเป็นทั้งผู้ล่า เอ้ยจื้อจื้อเอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว โอ้แต่แค่แค่เราเราไม่เห็นเลือดของอีกฝ่ายที่เราตีเขาล้มเลยนะคะ ไม่เห็นอะ ต้องดูข้างบนเอาอะ สวัสดี ขึ้นไปยังไงอะอยากรู้อะมัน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 ขึ้นไปยังไง เขาขึ้นกันกันไปยังไงอะทุกคน อยากรู้อะ อยากรู้ <laughs> ขึ้นยังไงอะ ขึ้นยังไงอะบอกหน่อยดิ บอกหน่อย บอกหน่อย บอกเราหน่อย อย่าอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นอะขึ้นยังไง พวกคนใจร้ายไม่ยอมบอก เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ อ้าเขาลุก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 แล้วลุกแล้ว อ่า เขามีชีวิตได้แค่สามครั้งหรือเปล่า เออ พอเราตีคนได้ครั้งหนึ่งแล้วมันจะสโลว์นะคะ เนี่ยอันเนี้ยเหมือนแค่ไปยืนอยู่ใกล้ๆอ่ะเพื่อนก็จะเลือดเพิ่มแล้วใช่ไหมหรือว่าเราคิดไปเอง เย้ <laughs> หนุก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 เอ้ยตกใจอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> แย่อ่ะคนเราอ่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเธอ เอ๊ะ <laughs> จบแล้ว โอ้ยทำไมพอเล่นเป็นกบแล้วรู้สึกว่าเกมมันไวจังเลยอ่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Roblox เกม Frogge นะคะ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายค่ะ